โอ้บล็อกแก้วก็มาพี่น้องเอ้ยฮ่าทางสาวบุญบ้านนาเพิ่นเอาบล็อกแก้วมาส่งป๊าดโธ่บล็อกแก้ว อ่านี่ก็ช่องลมเนาะพี่น้องนี่ทางสาวแต๋วเพิ่นก็ซักเสื้อผ้าอ่าขนาดทางสาวบุญหลายก็บ่ได้ค่อยซักเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็มาหาแต่สาวแต๋วมันก็แห้งไวอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันลมอ่าสิเทคานบ่ห้องนี้อีกเนาะเอาแต่ละห้องแต่ละห้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุทุกคนเนาะตอนนี้เนาะทางสร้างเพิ่นก็ตั้งวงกบทางหน้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าตีไม้ยั่งไว้เนาะไม้ยั่งไว้บ่ให้มันล่มป๊าดโธ่สร้างเพิ่นก็อ่าเทคานทางหลังบ้านเนาะเรือนครัวพู้นพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้เนาะโอ้บล็อกแก้วก็มาพี่น้องเอ้ยฮ่าทางสาวบุญบ้านนาเพิ่นเอาบล็อกแก้วมาส่งป๊าดโธ่บล็อกแก้วอ่านี่ก็ช่องลมเนาะพี่น้องก็จับไปก่อนเนาะอย่ามันล่มตอนเช้าเพิ่นยังบ่ทันได้ตั้งเนาะข้างป๊าดตอนนี้พี่น้องเอ้ยสามปล่องเรียงกันสับลาบอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าโธ่สี่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยสี่ทางอ่าสี่ทางวงกบประตูใหญ่เนาะป๊าดโธ่อ่าคานข้างนี้ก็เทพี่น้องเอ้ยทางข้างก็เทอ่าทางหน้าบ้านก็เทบัดสร้างผู้นั้นบัดอยู่ทางประตูหลังบ้าน คนละมุมคนละแจพี่น้องเอ้ย แกะเนาะ เพิ่นสิแกะไม้แบะออกเพราะว่า อ่า คานตัวนั้นเพิ่นเท ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นเนาะ แต่ว่าแกะนำหลังหมู่ตัวน่ะ ตอกแน่นเนาะ เวลาแกะมันก็สิแกะยากแล้วบัดนี้ ปึ๊บ ป้า ทางพ่อเพิ่นก็ลงมาเอาปูนเองมื้อนี้ก็ เพราะว่า อ่า ช่างผู้เพิ่น ผู้นั้นน่ะเพิ่นไปรับ ไปรับแป้นเนาะ แป้น อ่า ไม้แบบเนาะที่เพิ่นกำลังแกะเนาะพี่น้อง คืบหน้าไปหลายเติบเนาะทางเรือนเพิ่นแต่ละขั้นตอนแต่ละวินาที ป๊าด มาทางนี้ทางสาวแต๋วเพิ่นก็ซักเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย อ่า ขนาดทางสาวบุญหลายก็บ่ได้ค่อยซักเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อก็ มาหาแต่สาวแต๋ว มันก็แห้งไวอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันลม สบายดีเด้อสาวแต๋ว คือซักเครื่องเรื่อยแท้สาวแต๋วนี่ ข้อยบ่ได้ค่อยซัก <laughs> ใส่ใส่แต่ตัวเก่า ปรับน้ำยาหอมกุ้มๆเนาะเสื้อผ้าเพิ่น บางเทื่อซักฟ้าวเนาะพี่น้อง จนว่าบ่ได้ใส่ฮอดน้ำหยอกน้ำยาเนาะ ตากไว้แบบนี้ก็ดีเนาะเพราะว่าทางสาวแต๋วเพิ่นตากอยู่ทางหลังบ้านเนาะหลังบ้านนี่มันจะบ่ค่อยมีขี้ฝุ่นพี่น้อง เสื้อผ้าบ่ค่อยมีขี้ฝุ่นเนาะถ้าว่าตากทางหน้าบ้านนี่ป๊าดเนาะเพราะว่ามันเป็นถนนหนทางขี้ฝุ่นก็อู้ไปอู้มาเนาะพี่น้องลมพัดแต่ว่านี่หลังบ้านเนาะอ่าเรือนบังต้นไม้บังและก็ตูบบังเนาะมันก็ดีอย่างอ่าสิเทคานบ่ห้องนี้อีกเนาะเอาแต่ละห้องแต่ละห้อง
ว่าว่าจะรบกวนอะไร จะได้รบกวนอะไร
รั้วแบบนี้ตากเสื้อผ้ามันก็ดีเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบกำแพงนี่ก็มันก็สิตากยากเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้มันเป็นตาหน่างเนาะเพราะว่าลมพัดมันก็ซอดพุ่นซอดข้างนั้นซอดข้างนี้เนาะและอีกอย่างเนาะถ้าเราใส่ไม้อ่าไม้แขวนเสื้อเนาะมันก็จะเกาะง่าย มันเพิ่นก็กำลังแตกเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นมันต้นเนาะป๊าดถ้ามันติดนี่อ่าหมกหัวมันกินแซ่บพี่น้องเฮ็ดข้าวปาดมันต้นคือสิมีเครือมันมันเหลืองเนาะติดป่าถ้าว่าทางสาวแต๋วเราเฮ็ดประตูออกอ่าเฮ็ดออกป่าก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเวลาออกออกทางลัดโลดเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบว่ารอบเลยพี่น้องออกต้องออกทางหน้าบ้านเนาะบ่มีประตูหลังบ้านลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ถ้าสาวแต๋วซักเสื้อผ้าก็แห้งไวเนาะเพราะว่ามันลมเอ้าเอ้าว้ายอิหยังอะน่ะฮ่าโธ่แซ่บบ่บักล่ะ <laughs> อายเอาพ่อ
เอาไว้
กินข้าวกันยังพ่อ
หายเต็มหมดนี่
อ่าตับปิ้งตับ
ตับ
ป้อนข้าวเที่ยงหลานเนาะตอนเช้าบ่เพิ่นกินหลายยาแล้วบัดนี้
เอ้า
อืมแม่นตำอีหยังพอนี่
หมูยังไข่
เออตำว่านนี่บ่คือเช้านี่
ไอ้หวานเนี่ยพ่น
ปา
กำกินหมักถั่วแห่
โธ่ อืมอ่าสาวบุญตำมันบ่
โดย
อ่า ยาได้หามอิ่มแล้ว อ๋อสร้างๆก็ปัดอีกแล้วพี่น้อง อืม ฟันกลุ่มกลุ่ม สามวง เพื่อนสาวแต๋วสองห้องนอน เพื่อนสาวฝนบัดสามห้องนอน อีกสามก้อนเนาะก็ถึงวงกบ ทางพ่อสองคนเพิ่นก่อคนละห้อง คนละห้องเลยเนาะ อ่าเรือนสาวแต๋วถือว่า ตั้งวงกบสำเร็จเนาะ ใกล้จะถึงเวลาพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิบเอ็ด โมงครึ่งแล้วเนาะ ใกล้จะฮอดเวลาพักเที่ยงแล้วแต่วงกบทางหน้านี่ หากะก่อไล่สองแถว ป๊าดโธ่ ควันเนาะ ตัดบ่ตัดช่วงแบบมันลมพี่น้อง ป๊าดทางสาวแต๋วเพิ่นเอาที่นอนมาตากพี่น้องเอ้ย อ่าเธอซักบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่บัดนี้ ที่นอนของเพิ่น เพิ่นเอามาตากลมเนาะเพราะว่าขี้ฝุ่นก็หลายพี่น้อง อืมสิซักบ่อนนอนนะบาดนี้เนาะ ป๊าดโธ่ สาวแต๋วเอาบ่อนอนมาซักพี่น้องเอ้ย แต่นี่มันก็ซักง่ายนะเพราะว่าบางบางรุ่นนี่มันสิติดกันเนาะพี่น้องมันจะเป็นนวมแต่อันนี้มันเป็น อ่ามันเป็น คล้ายๆโฟมเนาะ อ่าพี่น้อง อืมมันเป็นแผ่นเนาะอันนี้เนาะ คิดว่ามันเป็นโฟมมันเป็นแผ่นแบบ แบบนี้เนาะพี่น้อง อืม มื้อนี้ถือว่าสาวแต๋วทำความสะอาดบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะมื้อนี้เนาะ ซักเสื้อผ้าก็ดีแต่ว่าบ่อนตากเพิ่นหลายเนาะพู้ ตากไปตามแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ารั้วเพิ่น เป็นตาหน่างเนาะก็ตากเปื้อไปแบบซี้เนาะ ตาหน่างทางหลังบ้านเนาะมันก็บ่ค่อยมีขี้ฝุ่นปานใด ป๊าดทางห้องน้ำสาวฝนเพิ่นพี่น้อง พู้จักเขียนรูปอิหยังเด็กน้อยเขียน พ่อก็กำลังขึ้นพ่อช่างเพิ่นก็กำลังขึ้น มัดเหล็กอีกแล้วพี่น้อง มัดเหล็กเทคานห้องน้ำ อ่ะโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไว้พ้อๆกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณา ให้สาวบุญหลายเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี